ครอบครัวพิลึก สายตาที่มองมามันไม่ปกติ ผมจะสมมุติชื่อเจ้าของเรื่องนี้ว่าคุณเบิร์ดก็แล้วกันนะครับ เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นในปลายฤดูร้อนปีหนึ่ง เมื่อบรรดาสจวตและแอร์รุ่นเดียวกันกับคุณเบิร์ดเนี่ย นัดรวมพลที่มีเวลาว่างตรงกันประมาณ10คนได้ จัดทริปไปเที่ยวเกาะเกาะหนึ่งของจังหวัดตราด โดยพักที่บ้านกึ่งรีสอร์ทบนเกาะเล็กๆส่วนตัว ห่างออกมาจากชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านไม่มากนัก ด้วยความที่อยากทำตัวเป็นไฮโซติดดินเนี่ย พวกเขาจึงทุลักทุเลเดินทางออกจากกรุงเทพในตอนบ่าย โดยรถโดยสารปรับอากาศของบขส.จากสถานีเอกมัยมาลงที่ตัวจังหวัดตราด แล้วต่อรถสองแถวไปที่ท่าเรือ เพื่อต่อเรือไปยังเกาะที่พักอีกทีหนึ่ง ซึ่งกว่าจะถึงที่หมายเนี่ยมันก็พลบค่ำละ ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมาก ขณะที่เรียกได้ว่าแทบจะคลานขึ้นบ้านกันเลยทีเดียว หลังจากเติมพลังงานกันด้วยอาหารเย็น ที่เจ้าของรีสอร์ทจัดเตรียมให้กันจนอิ่มหมีพีมันแล้ว พวกเขาเนี่ยจึงออกเดินสำรวจบ้านพักและบริเวณโดยรอบ มันมีลักษณะเหมือนบังกะโลชายหาดแบบโบราณทั่วๆไป ก็คือจะยกพื้นสูงขึ้นประมาณเมตรกว่าๆ ตัวเรือนเนี่ยทำด้วยไม้ มีหน้าต่างโดยรอบ ทำให้อากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี ด้านหน้าเนี่ยเป็นท้องทะเลสีคราม เข้ากับฟ้าสีอ่อนๆของตัวบ้าน ด้านหลังเนี่ยอิงแอบกับเนินเขาลูกเล็กๆ มีบรรดาพืชพันธุ์ต่างๆ ขึ้นเบียดเสียดกันอยู่มากมาย เสียงสรรพสัตว์ต่างๆเนี่ยร้องเบาๆ ดังออกมาจากป่าละเมาะนั้น แต่เสียงหนึ่งที่ทำให้ตัวคุณเบิร์ดขนลุกด้วยความกลัว ปนขยะแขยงมากที่สุด ก็คือเสียงตุ๊กแกที่ไต่ยัวเยี้ยอยู่ตามผนังบ้าน ระหว่างทาง พวกเขานี้ได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้านที่มาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนั้น ทุกคนต่างมีอัธยาศัยอันดี ยกเว้นแต่พ่อแม่ลูก3คน ที่มองมันที่ตัวคุณเบิร์ตและซุบซิบด้วยกันท่าทีแปลกๆ คืนนั้นพวกเขาได้นั่งเฮฮาตากลมกันที่ริมหาดทราย จนกระทั่งเวลานี้ล่วงเลยไปกันจนเกือบเที่ยงคืนได้ จึงเดินกลับเข้าตัวบ้านเพื่อพักผ่อน ด้วยความที่สนิทกันมากเนี่ย แต่ละคนจึงลากเอาที่นอนหมอนมุ้งมานอนรวมกันที่ห้องใหญ่ห้องเดียว ต่างพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน สักพักใหญ่ๆ เสียงจอกแจ๊กจึงค่อยๆลดระดับลงเป็นเสียงกระซิบ และเงียบไปในที่สุด แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้องเนี่ยเห็นเป็นเงาสลัวๆลางๆ เสียงเกลียวคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ รวมกับความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทำให้ตัวคุณเบิร์ตเนี่ยก็เผลอหลับไปอย่างง่ายดาย เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ คุณเบิร์ตเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้น เมื่อได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องระงมอยู่ภายนอก เสียงนั้น ทำให้ต้องรีบดึงผ้าห่มมาคลุมโปง เอามืออุดหูด้วยความเกลียดกลัว น่าแปลก ที่บรรดาเพื่อนๆเนี่ยยังคงหลับกันอย่างสบายอารมณ์ ราวกับว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพักเสียงตุ๊กแกก็สงบลง คราวนี้ กลับมีเสียงของชายหญิงคู่หนึ่ง ดังขึ้นเบาๆ ตัวคุณเบิร์ตเนี่ยพยายามฟังว่าพวกเขาเนี่ยกำลังพูดอะไรกันอยู่ แต่ไม่สามารถเข้าใจได้แม้แต่คำเดียว เหมือนราวกับเป็นภาษาเขมร คุณเบิร์ตจึงค่อยๆพลิกตัวไปมองยังหน้าต่างบานหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาของเสียง ท่ามกลางความมืดมิดที่มีเพียงแสงจันทร์สลัวๆ ภาพลางๆที่เห็นเบื้องหน้าก็คือ ชายหญิง และเด็ก ที่ตัวคุณเบิร์ตพบในตอนเดินเล่นเมื่อช่วงค่ำนั่นเอง การสนทนาเนี่ยสะดุดและหยุดลงทันที เหมือนรู้ตัวว่ามีคนกำลังแอบฟังอยู่ ทั้งหมดเนี่ยหันหน้ามาจ้องที่ตัวคุณเบิร์ตด้วยสายตาที่เย็นชา อ๋อ พวกชาวบ้านที่ทำงานที่นี่นั่นเอง ตัวคุณเบิร์ตนี่คิดในใจ พร้อมกับเอ่ยถามพวกเขาเบาๆ ด้วยเกรงว่าจะเป็นการรบกวนเพื่อนที่นอนหลับอยู่ มีอะไรเหรอครับ มาทำอะไรกันดึกๆดื่นๆอย่างนี้ เสียงของคุณเบิร์ตเนี่ยทำให้เพื่อนบางคนเริ่มขยับพลิกตัว เมื่อเหลียวไปมองก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังโงนเงนลุกขึ้นนั่ง เพียงเสี้ยววินาทีที่คุณเบิร์ตละสายตาจากพวกเขาเหล่านั้น พลันปรากฏภาพของเด็กผู้ชายตัวเล็กที่อยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่ มายืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องนอน ถือไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งแกว่งเล่นในมือ คุณเบิร์ตเนี่ยงงงันกับภาพเบื้องหน้ามาก ไม่เข้าใจว่าเด็กนั้นเนี่ยแอบปีนเข้ามาในห้องพักของพวกเขาได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ด้วยความไม่คาดคิด เด็กคนนั้นเนี่ยเริ่มออกวิ่งไปรอบๆห้อง กระโดดข้ามเพื่อนบางคนที่ยังคงนอนขวางอยู่ พลางเอาไม้ที่ถืออยู่เนี่ยเคาะผนังดังก๊อกก๊อกก๊อก พร้อมส่งเสียงกรีดร้อง มันดังโหยหวน จนตัวคุณเบิร์ตเนี่ยต้องยกมือขึ้นปิดหู ถึงตอนนี้เพื่อนๆคุณเบิร์ตเนี่ยก็ตื่นกันหมดแล้ว ทุกคนต่างลุกขึ้นนั่งและมองหน้ากันด้วยความงุนงงว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเบิร์ตพยายามร้องห้าม แต่เด็กคนนั้นน่ะไม่ยอมหยุดวิ่ง ยังคงวิ่งพล่านเคาะฝาผนังรอบห้องต่อไป จนคุณเบิร์ตเนี่ยหมดปัญญาจึงหันไปหาสามีภรรยาที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม พี่ ช่วยมาเอาลูกออกไปหน่อยสิครับซนจริงๆ คุณเบิร์ตเนี่ยกวักมือเรียกสองคนนั้น แต่น่าแปลก ที่พวกเขาดูเหมือนจะไม่สนใจใยดี ว่าลูกตัวเองเนี่ยกำลังรบกวนการพักผ่อนของพวกเขาอยู่ คุยกับใครที่ไหนอยู่หรอ และนี่เสียงอะไรนะ ใครร้อง ใครเคาะฝาบ้าน เสียงสั่นๆของเพื่อนคนหนึ่งนี่เอ่ยถามขึ้น พร้อมหันไปมองรอบๆอย่างหวาดๆราวกับว่ามันไม่เห็นใครอยู่เลย อ้าว ก็เรียกให้พ่อแม่ของเด็กนี้มาเอาลูกเขาออกไปนะสิ วิ่งเล่นอยู่ได้ไม่หลับไม่นอน คุณเบิร์ตเนี่ยตอบอย่างเหลืออด จากนั้นก็ขยับตัวลุกขึ้น อาศัยแสงจันทร์หาทางเดินไปยังแผงสวิตช์ไฟ แล้วกดปุ่มให้มันทำงาน แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้องทั้งห้องเนี่ยยังคงมืดมิดสนิท ท่ามกลางความงุนงงของเพื่อนๆเนี่ย คุณเบิร์ตกดปุ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า แข่งกับเสียงกรีดร้องและเสียงเคาะผนังของเด็กคนนั้น ความกดดันปะทุขึ้น จนคุณเบิร์ตไม่สามารถทนได้ เขาจึงใช้นิ้วกระแทกย้ำๆไปที่สวิตช์ไฟอีกหลายครั้ง พร้อมตะโกนขึ้นอย่างเหลืออด ไอ้หนูหยุด หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้ เมื่อสิ้นเสียงของคุณเบิร์ตเนี่ย แสงจากดวงไฟหลายดวงบนเพดาน ก็พลันสว่างขึ้น เสียงอึกกระทึกและภาพของเด็กน้อยคนนั้น กลับหายไปในพริบตา ห้องทั้งห้องเนี่ยกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง คุณเบิร์ตเนี่ยมองไปรอบๆเห็นบรรดาเพื่อนๆเนี่ยนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ด้วยความหวาดกลัว คุณเบิร์ตจึงรีบสาวเท้าเดินไปที่หน้าต่างตรงหัวนอน เพื่อมองหาทั้งสามคนนั้น แต่กลับไม่พบอะไรเลย แข็งใจมองฝ่าความมืดออกไป เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกลุ่มหนึ่ง เดินอยู่ตรงท่าเรือ พวกเขาเนี่ยหันมามองตัวคุณเบิร์ตอีกครั้ง ด้วยแววตาเฉยชาอีกเช่นเคย แล้วค่อยๆเดินห่างออกไป จนกระทั่งลับสายตาไปในที่สุด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ตัวคุณเบิร์ตเนี่ยลงไปดูบริเวณที่เห็นสามีภรรยาเมื่อคืน แต่เขาเดินไปคนเดียวนะ เพื่อนคนอื่นเนี่ยกำลังสาละวนกับการเก็บของหนีกลับกรุงเทพอยู่ ก็จึงพบว่า มีศาลเพียงตาตั้งอยู่สองหลัง ทำไมนะ เมื่อวานพวกเขาถึงไม่มีใครเห็นศาลนี้กันสักคน สอบถามคนงานดูจึงทราบว่า มันถูกสร้างให้สามีภรรยาและลูกชาย ที่นั่งเรืออพยพมาจากกัมพูชา เพื่อหนีสงครามเมื่อหลายปีมาแล้ว แต่โชคร้าย ที่เรือมาล่มจมน้ำตายหมดทั้งครอบครัว และศพ ก็ถูกกระแสน้ำพัดมาเกยตรงบริเวณหาดหน้าบ้านหลังนี้ แต่ที่น่าแปลกก็คือ ไม่มีใครเคยพบวิญญาณพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้มาก่อน และไม่มีใครพบพวกเขาอีกเลย หลังจากคืนนั้น ส่วนใครที่มีประสบการณ์คล้ายๆกัน สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ และใครที่มีเรื่องที่อยากจะแบ่งปันหรืออยากจะเล่า สามารถส่งมาได้ทางอีเมลที่อยู่ใต้คลิปเลยครับ